ลาความจำสิเอาพระธรรมนำใจใส่ซองให้ผลบุญหนุนให้เขาและน้องทั้งสองได้อยู่ดีส่วนไอ้นี่สิบ่คิดอย่างหลายกายว่าจะใจเอาโหสิให้เจ้า
ทำเอาพระธรรมนำใจใส่ซอง เออดี อาย ใจ ให้น้อง
หากกับเขาโดนโดนเด้อลาไอ้ขอลาไปเป็นหลวงพี่ตัดสินใจบวชเลยมือนี้
ลา อ้าวจะมีสีน้ำเลย สิขอลาไปเป็นหลวงพี่ ทำนองเตะสิขอลาไปเป็นหลวงพี่
ตัดสินใจบวชเลยมือนี้ลาแล้วผู้สู้คนตัดกังวลละให้พ้นโลกีราจากสตรี
สิใจบวชเลยมื้อนี้ ทน อันนี้คือการท่องตัดกังวลให้พ้นโลกีตัดกังวลให้พ้นโลกีตัดกังวล
ผมว่าผมเขียนไว้เป็นตัดกังวลในพ้นทางโลกีเลยอาจารย์
ตัดกังวลให้
ขจันเขาทางใส่มันขาดอยู่
น่ะ
ทางมันสิพอดีแม่นบ่
น่ะ
ตัดกังวลให้พ้นทางโลกีพอดีมันขาด
ทางโลกี
ตึมใส่
วันนี้มันน่าจะไปเขียนตก
เติมใส่ปากกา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  เอาปากกามานำบ่ล่ะ
กังวลให้
เพราะฉะนั้นมันจะคือท่อง
ตัดกังวลให้ตัดกังวลให้พ้นทางโลกี
ตัด มันสิพอดีบ่คำบ่
กังวล
ทางโลกี เอียงกับสติเอียงกับต่อ
ลาจากสตรีเข้าในทางธรรม
ลาจากสตรีเข้าในทางธรรม
นั่นแหละคือท่องกด กังวลหนทางโลกี มันต้องคำสั่งทั้งยาว สังวาสมัน
เข้าในทางธรรม
อาจากคนที่เด้อเด้อเด้อมันก็คือทองได้บัดเนี่ยถ้าต้อง แต่ มีหมองเลี้ยวหมองสาวจังสิแม่น
ลาจากสตรีเข้าในทางธรรม
อาจารย์ที่เข้าในเอาละใส่เข้าไปก็ได้
ครับ
อาจารย์ที่เข้าไปนั่งทำ
ลาจากสตรีเข้าในทางธรรม
แต่คล้ายว่าคำมันสิขาด มันก็เลยต้องดึงก็คือท้องบัด
ลาจากสตรีแล้วเข้าในทางธรรมเบิดเวรเบิดกรรม
เดี๋ยว ทีนี้เราทำเบิดเวนเบิดกรรมมันต้องดึงแหละเริ่มดึงแหละ หายใจจังหน่อยอ่ะ
เวรเบิดกรรม
จะบึ่งจะบึ่งสวนอ่ะ เบิดเวนเบิดกรรม ต้องเริ่มแหละเริ่มอวยแหละ ลองซ้อมได้จังหวะ
ลาความจำสิเอาพระธรรมนำใจใส่ซอง
เอาไหมเอาไหมล่ามันต้องล่าสูงลา ความซ้ำ ลา ความซ้ำ
ลาความจำ
บ่
แต่คือบ่ได้นะ
ลำเตยซื่อๆนะลำเตยต้องลำเตย
คือเฮาล่าให้ฟัง
ลา ความซ้ำ ลา
ลาความจำ
ความซ้ำลาเอื้อนกันสูงลา ความซ้ำ ลา ความซ้ำ สังหวานเป็นจังซี่
ลาความจำสิเอาพระธรรมนำ
อ่ะเอา ย่ำบัดนี้
สิเอาพระธรรมพระนำใจใส่ซอง
ลา ความซ้ำสิเอาปะตั้งน้ำใจใส่ซอง
ให้ผลบุญหนุนให้เขาและน้องทั้งสองได้
รวบ ให้ผลบุญ
ให้ผลบุญหนุนให้เขาและน้องทั้งสองได้อยู่ดี
อันนี้จะฝ้าวตรงโยน
บอกครับ
ย่ำแต่ว่าอย่าเร็วนะให้มันข้ามติดกัน
ให้ผลบุญหนุนให้เขาและน้อง
ให้ผลบุญ
ทั้งสองได้อยู่ดี
บุญยาวนิดนึงบุญยาวนิดนึงให้ผลบุญ
น้ำใจใสซองให้ผลบุญหนุนให้เขาและน้อง
นั่นมีคำสั่งครับ
ให้ผลบุญหนุนให้เขาและน้องทั้งสองได้อยู่ดีส่วนไอ้นี่สิบ่คิดหยังหลายกายว่าจะใจเอาหูสีให้เจ้า
หาย เออ
หักกับเขาดนดนเด้อลา
ฮักกับเขาดึง
หักกับเขาดน